โอเคครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Laplacem นะครับ วันนี้ผมจะพามา นี่นะครับมาปั๊มไอผนึกเดิมนะครับ ผนึกเดิมนี่มันจะได้จากการ ย่อย อุปกรณ์นะครับเวล50 60เวล30 30 30ไม่น่าได้นะน่าจะ40 50 60นะครับ คือ เนี่ยครับดูราคาของครับว่า มันเท่าไหร่ ราคานี้ก็ถุงมือก็อยู่ที่1,400,000นะครับ รองเท้าอยู่ที่1,200,000นะครับลองไปดูอาชีพอื่นนะครับ อาชีพอื่นนี้น่าจะแพงครับ น่าจะมีอาชีพนี้แหละครับถูก แล้วก็นี่น่าจะถูกนะครับ อาวุธ1,700,000 1,700,000นี่ถูกนะครับ อันนี้ เยอะมากเลยฮะ เข็มขัดแต่เป็นอาชีพเวทเพลิงนะครับ ของเยอะมากเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับของตอนนี้ผมเล่นเป็นอาชูล่านะครับ อาชูล่าก็มาดูเลยครับว่าของ เวล50เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อไปย่อยดูนะครับ เอาเป็นรองเท้าก่อนแล้วกันครับ รองเท้านี่1,200,000นะครับซื้อไป เดี๋ยวลองไปย่อยดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนครับ ผมไปเก็บค้างกันนะ เดี๋ยวจะลองมาดูครับว่าจะคุ้มไหม เดี๋ยวผนึกเดิมผมเก็บค้างกันนะครับ อันนี้ก็ที่ผมทำไว้นะครับ โอเคครับผม เราก็ลองมาย่อยก่อนเลยครับ รองเท้านะครับเดี๋ยวใส่ รองเท้านี่ย่อยได้90ลูกนะครับ เมื่อกี้เรามาซื้อมา 1,200,000นะครับ ก็มาลองดูนะครับ90ลูก90ผนึก เราขายถ้าขายได้ก็ประมาณ 4,50,000นะครับ 4,50,000 มันก็กำไรนะครับ กำไรคือเนี่ยครับ เราซื้อมาแค่แบบ 1,200,000ครับ นี่แหละครับที่ผมทำไว้ตรงมีผนึกเยอะ ตอนนี้มี90นะครับ ตอนนี้ตังหอยผมมีอยู่ 18M นะครับ แล้วผมจะไล่ซื้อหมดนะครับ พวกถูกๆ 1,600,000 1,700,000 1,400,000นะครับไออะไรนะ กางเกง1,400,000นะครับ เดี๋ยวผมซื้อมา2ตัวเลย2ตัวนี้ตกเกือบ3ล้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวซื้อไปเลย3ล้าน ตีไปสัก3ล้านครับ เดี๋ยว ลองย่อยเลยครับ กางเกงนี่ น่าจะได้ 70-80 นะครับ ใส่ผิดนะใส่ผิด เอ้า 90 เหมือนกันนะฮะ โอ้ คุ้มเลยฮะ ก็ประมาณ 4 ล้านนะฮะ ลูกหนึ่งก็กำไรแล้วครับ เมื่อกี้เราซื้อมาแค่เท่าไหร่นะ 2 ล้าน 3 ล้าน ผมก็จำไม่ได้ฮะ เดี๋ยวใส่ไปเลยฮะ อันนี้ 63 63 ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ 63 63 ลูก มาก็ได้กำไรอยู่ครับ เราซื้อมาล้านกว่า โอเค แล้วก็ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 90 บวก 63 เป็น 153 ป่ะ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะฮะ 6 ล้านกว่านี่ก็กำไรนะครับ เราซื้อมา 3 ล้านอะเราได้กำไรเกือบเท่าตัวนึงอะฮะ ย่อยที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเวล 50 นี่แหละครับ เพราะราคามันตกลงมาเยอะมากเลยครับ เฮ้ย อ๋อ อาชูล่า อ๋อ นี่ครับ ยัน โอ้ แบบนี้นี่คุ้มเลยนะครับ ก็ซื้อไปเลยครับผม เดี๋ยวเหมาเลยครับ เหมาตลาดเลยฮะ โอเค เหมาไป4นะครับ เดี๋ยว เก็บก่อนครับ เก็บ เรามาดูของถุงมือกันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ หลักๆมันไม่น่าจะต่ำกว่า 60 อยู่แล้วครับ แล้วแต่ดวงเลยครับ อันแรกครับ อันแรกได้ 69 โอเค เดี๋ยวลองไปดูครับ 69 ได้ 60 ลูกที่2 60 นะครับ ลูกที่3 66 นะครับ ลูกที่4 72 นะครับ ทั้งหมดที่เราได้มาถุงมือ4อันเมื่อกี้ 267 ลูก 267 มาดูครับว่าถ้าซื้อในนี้จะเป็นเงินเท่าไหร่ ก็เป็นเงิน 12 ล้านนะฮะหน่อย ใช่ครับ ถ้าซื้อในนี้ก็ประมาณ 12 ล้านนะครับ ซื้อในตลาดได้ 12 ล้าน เราซื้อไปประมาณ 6 ล้านป่ะ ประมาณ 6-7 ล้านนะครับ โอเค เรามันก็คุ้มอยู่นะครับ ถุงมือ โอเคครับ 1.4 ล้านนี่ ซื้อไปเลยครับ แล้วก็ 1.4 ล้าน อันนี้เราซื้อมา 1.4 ล้านนะครับ ดูถุงมือครับ ถุงมือได้57 <laughs> คุ้มปะเนี่ย 57 57 ก็โอเคนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ 2 ล้านกว่า เราซื้อมาล้านเศษๆแล้วก็ เข็มขัด อันนี้เหลือแต่ของแพงแล้วครับ อาวุธนี่ถ้าย่อยนี่จะได้เยอะเยอะมากเลยครับ ประมาณ 90 ถึง 100 ครับ แล้วแต่ดวงเลยครับ ถ้าเป็นอาวุธนะครับ เนี่ย ถ้าเราเล่นสายอื่นก็ลองย้ายอาชีพไปดูครับ ย้ายไป ว่าอาชีพไหนมันถูกหรือของถูกๆเยอะๆครับ ผมว่านินจาก็น่าจะเยอะนะฮะ นินจา เนี่ยครับ โอ้โห แพงครับ นินจา 2 ล้านนี่ไม่คุ้มนะครับ ประมาณ2 ล้าน 8อะไรเงี้ย ถ้าเราย่อยมาได้60ลูกเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ โอ้ย ถ้าได้60เนี่ยครับ ถ้าราคา2ล้านกว่านี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เราต้องซื้อแบบประมาณล้านกว่า นี่ครับ อย่างเวทเพลิง เนี่ยครับ ถ้าอย่างนี้นี่คุ้มเลยนะครับ ถ้าผมเล่นเวทเพลิงก็จะมาซื้อไว้เลยครับ ก็ประมาณ 11 ล้าน ถ้าย่อยนี่ก็ได้เยอะอยู่ฮะ โอเค ก็มาดูเลยครับ ว่าผมมีเท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้มี 324 324 เป็นเงิน 324 เป็นเงิน 14 ล้านนะครับ แล้วผนึกเดิมของผมทั้งหมด เดี๋ยวลองดูเลยครับ อันนี้ผมก็ทำไว้ขายนะครับ คือมันต้องใช้อยู่แล้วครับ เพราะ เดี๋ยว เนี่ยครับ เอาไว้ทำอาวุธไว้ทำไว้รีออฟได้นะครับ เนี่ยครับ แบบเราล็อกมันก็จะใช้นี่นะครับ ผนึกเดิม เพราะเดี๋ยวอนาคต ต้องใช้แน่นอนครับ แล้วก็ ของพวกนี้ครับ ของที่มันขายอยู่เอ็มกว่าเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะคนซื้อไปย่อยเยอะ ช่วงนี้คือ ช่วงเก็บเกี่ยวอะ <laughs> ช่วงเก็บเกี่ยวครับผม ซื้อไปก็เหมือนลงทุนนะครับ ตอนนี้ เท่าไหร่นะ ผมมีอยู่ 4,000 ตอนนี้มี 5,577 นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเครื่องคิดเลขกันนะครับ มี 5,577 คูณ ถ้าขายได้นะครับ ขายได้มันจะตกลูกละ 41,000 นะครับ มันหัก ภาษีไป 7% โอเคครับผม ตอนนี้ถ้าขายออกนะครับ ผมมีเงินประมาณ 222 ล้านนะครับ ถ้าขายออกทั้งหมด อันนี้คือหักค่าภาษีไปแล้วนะครับ 7% เนี่ยครับ หักไป 7% แล้วครับ ถ้าเราขายออกหมดนี่คือ 200 กว่าล้านครับ เราเอามาแบบ ใช้ได้เยอะเลยฮะ เวล 60 ตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่อาชีพผมอะ เวล 60 ตอนนี้อาวุธ 19M เวล 60 ก็ทำได้นะครับ ถ้าราคามันถูก ราคามันต่ำกว่า 7 ล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำได้เลยครับ ถ้าอาวุธต่ำกว่า 7 ล้านนะครับ ซื้อมามันจะย่อยได้ประมาณ 250 ถึง 260 ครับ เนี่ยครับ ประมาณขายได้ประมาณ 11M ครับ ถ้าราคามันต่ำกว่า 7M อะครับ เราซื้อมาย่อยแบบคือคุ้มมากครับอาวุธ พวกรองเท้านี่ก็ได้ประมาณ 160 มั้งครับ ประมาณ 150 160 อะครับ ประมาณ 6 ล้านมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เวล 50 นี่คือคุ้มสุดแล้วครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆผมจะมาแนะนำอีกนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ